สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้ ผมมา เสนอทาง เดินใหม่ทางเลือกใหม่ ที่คนไทยทุกคน อายุ 18 ปีขึ้นไปต้องเลือกนะฮะ เพราะเส้นทางนี้จะสร้างประเทศไทย เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ ในยุค AI นะฮะ แล้วก็ เป็น ไฟบังคับนั่นหมายความว่า ประเทศไทย มีลิขิตแล้วนะฮะ ลิขิตจากพระ โบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยาได้ลิขิตไว้แล้วนะฮะว่า ประเทศไทยนั้น จะ ไม่มีกรุงศรีอยุธยาคือจะหมดไป นะฮะ แล้วก็จะสร้างราชธานีใหม่ นะฮะพอสร้างราชธานีใหม่เป็นเมืองใหม่แล้วก็จะมีกษัตริย์ ที่ต้องแก้ปัญหาประเทศไปถึง9รัชกาล พอถึงรัชกาลที่10แล้วก็ไม่ต้องละ จะเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่10เป็นต้นไปนะ ผมก็ถอดรหัสนั้นนะฮะแล้วก็มาสร้างเป็นเส้นทางเดินใหม่ของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าสร้างไป3รัชกาลเลยก็ ตั้งแต่รัชกาลที่10 11 12ซึ่งจะเป็นยุคสกาวิไลไทยมหารัฐและจักรพรรดิราช3ยุค3สมัยนี้แหละครับ ที่ประเทศไทยจะอลังการยิ่งใหญ่เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ ในโลกยุค AI นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ ที่คนไทย ต้อง ใช้คำว่าต้องเรียนรู้โลกใหม่กันเลยอะนะฮะแล้วก็ทิ้งโลกเก่าที่เรา ติดยึดกันอยู่เนี่ย แบ่งข้างแบ่งฝ่ายแบ่งกลุ่ม แบ่งสีแบ่งพรรค นะฮะ เราต้องเลิกไปเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่คนไทยตัวจริงเป็นคนไทยตัวปลอมกันอยู่เพราะเรา ตั้งหลักกันมาผิดนั่นเองนะครับประเทศเราตั้งหลักมาผิด ไม่ได้ใช้หลักที่ถูกนะฮะไอ้หลักที่ผิดนี่เรา ตั้งมาแล้วไม่ยอมแก้ นะฮะ ก็ยังจะใช้กัน ต่อไปนะฮะเพราะว่าผู้ที่มา ยึดอำนาจนั้นอุตส่าห์ลงทุนยึดอำนาจแล้วก็ต้องรีบปกครองรีบร่างรัฐธรรมนูญรีบเขียนสั่ง อย่างเงี้ยหรือไม่ก็ ยึดคาไว้ <laughs> ซึ่งมันก็เป็น เรื่องที่ เรียกว่ามันไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงอ่ะเพราะประเทศไทยตัวจริงนั้นตั้งอกตั้งใจที่จะ สร้างประชาธิปไตยนะแต่ว่าสร้างไม่สำเร็จเพราะคณะราษฎรก็ไม่รู้เรื่องทำก็ไม่เป็นนะครับ หัวหน้าคณะก็สารภาพแล้วนะปรีดีพนมยงค์ก็สารภาพตอนข้าพเจ้ามีอำนาจ ข้าพเจ้า ไม่ได้เข้าใจแต่พอเมื่อข้าพเจ้าถูกขับไล่ออกจากประเทศแล้วก็เริ่มเข้าใจแล้วรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ จนบั้นปลายชีวิต คนเราบั้นปลายชีวิตแล้วสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องพูดความจริงแล้ว ก็สารภาพว่า เมื่อข้าพเจ้ามีอำนาจ ไม่มีองค์ความรู้ในการสร้างประเทศ เลยถูกไล่ออกจากประเทศ นะแต่พอมีความเข้าใจแล้วไม่มีอำนาจแล้ว นะนั่นคือคำสารภาพ นั่นหมายความว่า อันนั้นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่า ตั้งหลักมาผิดสร้างประเทศผิด นะฮะผิด แล้วเราก็ แต่ละคณะก็มาแย่งอำนาจแล้วก็สืบต่อกันมาเรื่อยๆมันทำให้ประเทศไทยเนี่ยไม่มี เวลาว่างเว้นที่จะสร้างประชาธิปไตยที่ถูกต้องแท้จริงเพราะว่าหลักสร้างประชาธิปไตยนั้นจะต้อง ทิ้งระยะให้ประชาชนได้เรียนรู้ จะ10 ปี20 ปี30 ปีก็ได้แล้วแต่ประเทศไหนประเทศไหนเร็วหน่อยก็10 ปี ประเทศกลางๆก็20ประเทศนานหน่อยก็30แต่นี่ประเทศไทย90 ปีแล้ว ยังอยู่ที่เดิมฮะยังไม่ได้ไปไหนฮะนี่แหละครับ จึงต้อง ทิ้งยุคทิ้งสมัยไงจึงต้องบอกว่าต้องทิ้งได้แล้วนะท่านที่ ยึดติดโลกเก่าโลกอะไรกันเนี่ยแบ่งข้างแบ่งฝ่ายกันอยู่ทุกวันเนี่ย นะครับ ส่วนกลุ่ม3 นิ้วนั่นก็ ไม่ต้องไปทำแล้วฮะคือทิ้งโลกเก่าไปได้เลยฮะผมชวนทั้ง กลุ่ม3 นิ้วทั้งคน ไทยที่ ไม่ว่าจะข้างไหนอ่ะคือผมเชิญชวนให้ทิ้งหมดเลยเพราะมันคนละโลกกันอ่ะคนละยุคคนละสมัยคนละระบบคนละระบอบ คนละกฎคนละเกณฑ์กันนะ เอามาใช้กันไม่ได้จึงแนะนำให้ ทิ้งไปหมดเลยนะครับ แล้วมาเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่ในงานที่ผมออกแบบเนี่ยนะครับ ซึ่งจะพาประเทศออกจากวงจรอุบาท นะครับ แล้วไปเกิดเป็น ชาติมหาอำนาจใหม่นะครับ ไอ้การพาออกเนี่ย ไม่มีหน่วยงานไหนพาออกได้นะฮะตั้ง90 ปีแล้วนะไม่มีหน่วยงานองค์กรสถาบันใด พาออกได้เลยนะครับ นะฮะ ถ้าองค์กรหลักก็คือกองทัพไทยก็พาออกไม่ได้เพราะกองทัพไทยต้องเป็นหนุน ให้อยู่ในระบบเก่ารักษาเผด็จการต่อเนื่องกันอีกก็ไม่ได้พาออก ส่วนคณะรัฐบาลก็เหมือนเดิมนะฮะรีบปกครอง นะฮะรีบอยู่รีบใช้ก็ไม่ยอมที่จะเปลี่ยน นะข้าราชการก็เหมือนเดิมนะพรรคการเมืองก็เหมือนเดิม เป็นแบบนี้ นะครับรวมทั้ง กลุ่มต่างๆที่จัดตั้ง นะฮะ เป็นม็อบก็เหมือนเดิม นะดังนั้นเราจึงออกไม่ได้ เพราะฉะนั้น ก็ ต้องใช้คน ระดับล่างคือคนระดับบนเนี่ยคนที่เรียนสูงเรียนนอกคนที่ มีตำแหน่งใหญ่โตคนที่มีอำนาจ เยอะแยะมากมายหรือคนมั่งคั่งร่ำรวย เหล่านี้ทั้งหลายแหล่นะที่เราเชื่อถือว่าเขาเหล่านี้เป็นผู้ที่จะต้องนำพาประเทศ แต่เราเปิดโอกาสให้เขานำพามาตั้ง พูดง่าย90 ปีแล้วก็ไม่ได้ไปไหน ถือเป็นความล้มเหลวนะ ล้มเหลวต่อเนื่องกันมานะเป็นเวลา90 ปีนี้เรียกว่า หมดท่าแล้วอ่ะหมดท่าแล้วดังนั้นคนแรงงาน จึงมาอาสานะฮะผมเป็นคนแรงงานนะ จึงมาอาสาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด ถามว่าทำไมคนแรงงานจึงมาอาสา ก็เพราะโลกยุคนี้มัน ไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งพาปริญญาด็อกเตอร์นะหรือผู้มีตำแหน่งสูงสุด ของกองทัพ มีกำลังพลมากมายมหาศาลไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเขาเหล่านี้ละ นะศาสตราจารย์อะไรก็ไม่ต้องพึ่งพาแล้วครับ หรือคนมั่งคั่งร่ำรวยก็ไม่ต้องพึ่งพาละนะครับ เพราะผิดหวังกันหมด ไม่ใช่คำตอบแล้วอย่างพวกเขาไม่รู้หลักวิชาที่ถูกเลยในการสร้างประเทศ นะ ผมจึง มาประกาศท้าทายเลย challenge เลยฮะ challenge นะฮะว่า คนแรงงานนะฮะ คนแรงงาน สามารถที่จะนำพาประเทศออกจากวงจรอุบาทซึ่งไม่มีหน่วยงานองค์กรใดสถาบันใดพาออกได้ เราติดกังวลอยู่เนี่ยนะฮะถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญ ประกาศไปแล้ววันที่10 พฤศจิกาก็ยังจะ มีการก่อวอกันต่อหรือไม่ก็ยังอยู่ที่เดิมก็ไม่รู้ว่าจะออกกันยังไงก็ยังไปแบบเดิมๆอ่ะ มันหมดยุคแล้วผมถึงบอกว่ามันถึงไฟบังคับไง ไฟบังคับในที่นี้หมายถึงว่า เมื่อถึงรัชกาลที่10แล้วบัดนี้เรามาถึงแล้วไง เมื่อมาถึงรัชกาลที่10แล้วก็จะต้องทำไม ก็จะต้องเกิดยุคสกาวิไล เริ่มได้แล้วยุคสกาวิไลซึ่งจะต้องเป็นการวางรากฐานเอง ผมก็ได้เตรียม วางรากฐานให้เป็นชาติมหาอำนาจ ตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไปหมายความว่ารัชกาลที่10มันเข้ามาตั้ง คือมันไม่ได้เวลาเข้ารัชกาลที่10เนี่ยมันไม่ได้เข้าเหมือนกดสวิตช์อ่ะไม่ใช่เข้าปุ๊บกดสวิตช์ปั๊บเกิดปุ๊บเจริญรุ่งเรืองเป็นยุคสกาวิไลทันทีไม่ใช่ นะ เนื่องจากอำนาจอิทธิพลของ ยุค ถิ่นขาวยังมีอยู่นะฮะ ยังทรงอิทธิพลอยู่ยังเกาะกลุ่มอยู่ในอำนาจรัฐอยู่มันก็ต้องค่อยๆลดบทบาทลงไปนะมันค่อยเสื่อมค่อยๆลดค่าลงไปเองอ่ะ บัดนี้ก็เห็นแล้วว่ามันเสื่อมลงไปเรื่อยๆ นะผู้นำ ของรัฐก็งอนแง่นงนเงน ไม่น่าเชื่อถือนะ ก็ เห็นอย่างที่เห็นภาพนะครับคือมันก็ค่อยหมดสภาพไปนะประชาชนเริ่ม จับไตได้เริ่มรู้อะไรมากขึ้น นะ ทีนี้ผมมา เปิดเผยอีกทีนะก็คือผมเป็นคนแรงงาน นะก็รู้ว่าประเทศเรามีปัญหาอะไรก็ศึกษามาตั้ง10 กว่าปี จึงจับไตรู้ทันหมดแล้วแล้วจึงออกแบบประเทศไทยใหม่หมดเลย นะฮะเป็นการออกแบบที่ คนแรงงานออกแบบนี้เราถูกแล้วคนระดับล่างเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำเนี่ยหมดสิ้นท่าเนี่ยนะ มีสภาพ เป็นทาสยุคใหม่กันเนี่ยถึงเวลาปลดปล่อยตัวเองอะมาออกแบบประเทศเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะจึงมาขอท้านะท้าทาย challenge เลย challenge คนที่เรียนนอกนะคนที่จบนอกคนที่เป็นด็อกเตอร์คนที่เป็นศาสตราจารย์นะ คนที่เป็นกองทัพตำแหน่งใหญ่โตหรือคนที่เป็นเศรษฐีมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยที่นี่มา challenge นะ challenge หมายความว่า เป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดพาประเทศออกจากวงจรอุบาทแล้วไปเกิดใหม่เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์มาขอ challenge เรื่องนี้นะฮะ ว่า คนแรงงานนี่แหละพาออกได้ไม่ต้องไปพึ่งพาคนเรียนนอกเรียนสูงเรียนจบหรือตำแหน่งใหญ่โตอลังการยิ่งใหญ่ซึ่งเราเปิดโอกาสให้เขาเหล่านั้นทำมาตั้ง90 ปีแล้ว แล้วท่านก็รับทราบแล้ว เป็นยังไงผลงานเป็นยังไงนะฮะ ลองเปิดโอกาสให้คนแรงงาน นำประเทศดูซิ นะฮะ แต่เพราะฉะนั้นคนแรงงานจึงมา challenge ท้าทายไม่ได้มีความหยิ่งผยอง นะฮะหรือยโสหรือ บ้าดีเดือดหรืออะไรเนี่ยไม่ใช่ นะครับ ผมมาเพราะว่ามันเป็นลิขิตของประเทศแล้วมันถึงไฟบังคับที่จำเป็นต้องเริ่มต้องเกิดต้องมีแล้ว นะครับผมได้ถอดรหัสแล้วออกแบบประเทศไทยเป็นเส้นทาง ที่งดงามยิ่งใหญ่ นะ ที่คนไทยควรจะได้ดูได้เห็นและได้เลือกใช้นะครับไม่หลงอยู่ติดกับวงจรเก่าที่เราเป็นกัน หาทางออกไม่เจอทุกวันนี้ก็ยังหาออกไม่เจอเลย ก็ยัง งมโขงกันอยู่เหมือนเดิมนะฮะดังนั้นจึงต้องมา ท้าทายเพื่อให้เกิดการตื่นตัวทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับว่าคนแรงงานก็คิดเป็น ไม่ใช่คนแรงงานจะต้องไม่มีสมองต้องคิดไม่ได้ ห้ามคิด เป็นผู้นำประเทศ ห้าม ยิ่งใหญ่จะต้องให้คนใหญ่โตเรียนนอกเรียนนอกเป็นนักต้องด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ อะไรเหล่านี้ที่เรา เชื่ออย่างนั้นคิดอย่างนั้นน่ะ ผมก็ได้ยืนยันแล้วว่า เราเปิดโอกาสให้คนเหล่านั้นมาทำมาตลอด นะครับท่านก็เห็นภาพแล้วเห็นผลงานแล้ว ซาบซึ้งกันแล้ว แล้วท่านก็หาทางออกกันไม่เจอทางไปก็ไม่เป็น ก็ยังอยู่สภาพ คนไทยทุกวันก็มีสภาพเป็นทาสเนี่ยไม่ใช่เป็นไทยอย่างชื่อเลย ชื่อบอกเป็นไทยนะแต่ความเป็นจริงเราเป็นทาส เรายังอยู่ในสภาพเป็นทาสไม่ได้เป็นไทยนะ ผมมาปลดแอกปลดปล่อยพวกท่าน นะด้วยการเป็นคนไทยตัวจริงทิ้งคนไทยตัวปลอมทิ้งประเทศไทยปลอมแล้วไปเกิดใหม่เป็นประเทศไทยตัวจริง นะการ challenge ผมเข้าดูได้ในคลิป แล้วในคลิปจะมีผัง ให้ดูว่าองค์ความรู้ที่ผมมีเนี่ยที่จะพาประเทศออกจากวงจรอุบาท มันเป็นแบบไหนอย่างไรท่านจะเข้าดู ในผังท่านจะเห็นในผังนั่นเองนะแล้วเอาผังของผมเนี่ยไปเปรียบเทียบ กับด็อกเตอร์ด็อกแต้ด็อก อะไรก็แล้วแต่ที่มีนะฮะรวมทั้งศาสตราจารย์นะครับ คนมั่งคั่งร่ำรวยนะครับคนมีตำแหน่งกองทัพใหญ่โตมโหฬาร นะ ขอเทียบกับผู้ยิ่งใหญ่ในประเทศนี่แหละจากคนแรงงานมาขอเทียบขอ challenge นะไม่ได้มา ยกตนข่มท่านไม่ได้มา ดูถูกดูแคลน แต่มาขอโอกาสนะโอกาสว่าคนแรงงานเนี่ยเขาคิดแบบนี้ท่านลองให้โอกาสเขาดูซิ ลองทำตามคนแรงงานดูซิเพราะท่านทำตามพวกด็อกเตอร์ด็อกแต้พวกอาจารย์ พวกคนมั่งคั่งคนร่ำรวยนะฮะคนมีตำแหน่งกองทัพใหญ่โตมโหฬารท่านทำมาท่านตามเข้ามา แล้วเป็นไง นะฮะผมไม่ต้องตอบท่านก็รู้อยู่กับตัวเพราะฉะนั้น มันก็ต้อง ขอโอกาสกันสิครับคนแรงงานก็ต้องขอโอกาสบ้างครับเพราะเปิดโอกาสพวกท่านมาตั้ง90 ปีแล้ว นะฮะท่านก็เอาคลิปวิดีโอที่ผมทำออกมาเป็นผังไปเปรียบเทียบนะกับคนใหญ่คนโตทั้งหลายแหละ นะฮะ ว่าของใครที่ท่าน จะ เชื่อถือและทำตามปฏิบัติตามและเลือกเอามาเป็น การสร้างประเทศไทยใหม่ในยุค AI นะฮะผมมา challenge มาท้าทายตรงนี้ ก็ขอให้ รับคำท้า เพื่อที่จะพาประเทศออกจากวงจรอุบาทกันอย่างรวดเร็วเพราะผมมีหมายกำหนดการวางไว้แล้วว่าวันที่10 ธันวาและบรรตู่ต้องลง ต้องลงการลงไม่ใช่เป็นการไล่ เป็นการพาลงอย่างสวยงามสง่างามนะครับคือไม่จำเป็นต้องไปศาลต่อยแล้วนะมันเหลือเวลาอยู่ไม่กี่เดือนนะ แล้วเราก็จ่ายเงินชดเชยให้นะครับ คือเชิญลงอย่างสง่างามเชิญลงนะอย่างสง่างาม ด้วยการมอบ ยุคสมัยกัน นะของท่านก็ส่งมอบ หมดยุคเก่าแล้วนะประชาชนจะเป็นผู้สั่งกำหนดเองนะงานผมเนี่ย เมื่อเปิดเผยสื่อเปิดเผยแล้วประชาชนดูแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย เมื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วประชาชนจะส่งเสียง ใบแสดงเจตจำนงซึ่งเป็นใบ ที่ศักดิ์สิทธิ์กว่าบัตรเลือกตั้งเพราะเป็นใบแสดงเจตจำนงของประชาชนเลย ประชาชนส่งมา40 ล้านใบ มันชัดแจ้งอยู่แล้วนะครับมันชนะขาดอยู่แล้วนะและเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยด้วย และเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยไปประกาศในกฎหมายสุพิมพ์ลอ นะ เพื่อ ความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยดังนั้นไม่มีใครมาหยุดอำนาจอันนี้ได้เมื่อประชาชนประกาศกันด้วย40 ล้านเสียงประกาศใช้กฎหมายสุพิมพ์ลอเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตย เมื่อเจ้าของอำนาจอธิปไตยประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง รัฐธรรมนูญ ไม่มีความหมายตกไปเลยฮะตกไปเพราะว่าศักดิ์ศรีของประชาชนสูงกว่ารัฐธรรมนูญ นะเจ้าของอำนาจอธิปไตยประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงนะฮะ ไม่ใช่ว่ารัฐบาลประกาศได้แต่คนฝ่ายเดียวนะครับรัฐบาลไม่ใช่เจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับ รัฐบาลเป็นแค่ คนรับใช้เป็นแค่ตัวแทนที่ประชาชนอนุญาตให้มา4 ปีมาเป็นตัวแทนแต่เมื่อเจ้าของอำนาจอธิปไตยตัวจริงเขาไม่อยากจะใช้ตัวแทนแล้วเขาจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้เพราะเป็นสิทธิขาดของเจ้าของอำนาจอธิปไตยไม่ใช่เป็นอำนาจของรัฐบาลนะรัฐบาลไม่มีอำนาจอธิปไตยนะครับ รัฐบาลไม่มีนะครับเพียงแต่ได้รับอนุญาตให้ใช้อำนาจ ของประชาชนนะ แล้วประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอ่ะประชาชนเกิดมีอารมณ์อยากจะอยากได้ของใหม่ไม่เอาละบ้านเก่าบ้านหลังเก่าประเทศไทยเก่าๆไม่เอาละประเทศไทยตัวปลอมด้วยไม่ใช่ของจริง นะอยู่กันมาโกโลโกโส ตั้ง70 90 ปี บ้านเมืองผุพัง ต้องทิ้งยุบทิ้งเลยเลิกไปเลยล่มสลายระเบิดทิ้ง เกลี้ยงราบพนาศูนย์ แล้วก็ ปรับพื้นที่ดินใหม่แล้วก็ปลูกสร้างใหม่สร้างเป็นตึกอัจฉริยะเป็นตึกไฮเทคเป็นตึก AI ควบคุมด้วย AI หมด แล้วก็มีหุ่นยนต์ humanoid robot มาอยู่ไม่มีคนใช้แล้วเลิกใช้คนใช้เลิกใช้ตัวแทนดังนั้นไม่มีคณะรัฐบาลอีกต่อไป ดังนั้นงานของผมเนี่ยเป็นงานที่ ประกาศจบยุคจบสมัยของการเลือกตั้งแต่ใช้ตัวแทนไม่มีต่อไปแล้วไม่มีการเลือกตั้งนะไม่มีพรรคการเมืองนะเพราะนั้นมันจบยุคจบสมัยและในการจบยุคสมัยเนี่ยก็กำหนดวันที่10นะวันรัฐธรรมนูญนั่นแหละครับคือเราไม่ใช้แล้วรัฐธรรมนูญยกเลิกรัฐธรรมนูญ60นะ เราจะประกาศ นะใช้การปกครองแบบประชาชนปกครองตนเองด้วยการ ประกาศ เป็นพระราชกฤษฎีกาของร.10เพราะที่นี่จะสร้างกฤษฎาภินิหารให้กับร.10นะดังนั้น งานผมเป็นงาน เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเพื่อสร้างกฤษฎาภินิหารแก่ร.10เกิดยุคการปกครองใหม่สมและตรงตาม ลิขิตของพระโบราณปายุคศรีอยุธยาลิขิตไว้เมื่อถึงรัชกาล10เมื่อไหร่จะต้องเกิดยุคสกาวิไลนั่นคือใหม่เอี่ยมอ่องใหม่หมดทุกอย่าง ทุกวงการใหม่หมดนั่นก็คือทิ้งของเก่าไว้หมดของใหม่จึงเกิดใหม่หมดทุกวงการ ทุกวงการก็ต้องทิ้งโลกเก่าของตัวเองหมด concept ต่างๆทิ้งหมดเลยฮะแล้วมันเริ่มต้นใหม่ตั้งต้นกันใหม่กันหมด เพราะมันเปลี่ยนแน่นอนโลกมันก็เปลี่ยนอยู่แล้วมันก็มาสอดคล้องกับโลกเขากำลังปรับเปลี่ยนกันอยู่กำลังเซ็ต โลกกันใหม่ นะพวกเทคโนโลยีก็กำลังเซ็ตกันใหม่อยู่นะครับ นะฮะโลกเมตาเวิร์สก็กำลังจะมานะครับเป็นโลกใหม่นะฮะ โลกคริปโตเคอเรนซีก็กำลังจะมา แล้วก็พวก decentralized ก็ดีอกดีใจกันใหญ่จะได้ไม่อยู่ภายใต้รัฐบาลดูแลแล้ว แต่ของผมนี่มาอีกแบบหนึ่ง มาพาประชาชนนี่ไปเป็น centralized เลยนะคือเอาตัว centralized ตัวแทนลงหมด แล้วประชาชนตัวจริงเนี่ยไปเป็น centralized เลย มันคนละเรื่องกับ decentralized นะที่เขาดีใจกันอยู่ ในเรื่องการเงินนั่นน่ะประชาชนนี่แหละจะมาคุมการเงินของประเทศเอง นะครับ แล้วประชาชนจะมีทุนสำรองคนละ12ล้านบาท มันเป็นเรื่องใหม่หมดเลยที่ต้องเรียนรู้กัน ใช้โลกเก่าออกมาใช้ไม่ได้ ใช้คำว่าไม่ได้ต้องเรียนรู้ใหม่หมดผมถึงบอกว่าอายุ18ปีต้องเรียนรู้ใหม่กันหมดในงานของผมนะครับ แล้วก็ เพื่อให้รวดเร็วก็ต้องมา challenge เลย challenge คนใหญ่คนโตทั้งหลายนะฮะว่า เอางานผมไปเปรียบเทียบงานผมเนี่ยไปเปรียบเทียบนะฮะสื่อเอาไปเปรียบเทียบเลยนะครับ นะฮะ ว่าผังของผมที่ออกแบบเนี่ย กับอาจารย์ มหาวิทยาลัยทั้งหลายนะครับที่ท่านเชื่อถือนะครับ อันไหนที่ท่านอยากจะได้ เปรียบเทียบกันเลยท่านอยากได้ของคนแรงงานหรืออยากได้ของศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะ มหาวิทยาลัยทั้งหลายนะครับ นะหรือของกองทัพหรือของนักธุรกิจหรือของเศรษฐี นะฮะ หรือของใครอ่ะมีใครที่ไหนอีกเอาไปเปรียบเทียบหมดเลยนะผมขอ challenge เลยนะครับเป็นแบบนี้ นะ เมื่อ ท่านเห็นว่าอันไหนมีคุณค่านะก็ควรจะเปิดเผยส่งเสริมสนับสนุนประชาชนได้เห็นได้รู้จัก เพราะว่าหมายถึงการที่ผมวางไว้มันใกล้กระชั้นชิดเข้ามาแล้ว แล้วผมขอเสนอตัวเป็นม้ามืด ภายใน2อาทิตย์สุดท้ายควรจะได้เสียง40ล้านเสียง ไอ้ช่วงนี้หลังจากที่ผมพูดเนี่ยมันวันที่13พรุ่งนี้14 15อาจจะ กว่าสื่อจะออกก็คง20อ่ะ นะ20ก็เหลืออยู่อีก30วันอ่ะอีกเดือนหนึ่งจึงจะวันที่ เอา20เหลือ20วันดิเหลือ20วัน เหลือ20วันนั่นแหละมันจะถึงวันที่10ธันวาก็ขอ20วันเนี่ยเป็นช่วงโค้งสุดท้ายที่มีม้ามืด นะ ม้ามืดมาแซงโค้งอ่ะนะอยู่ๆมาจากไหนก็ไม่รู้เป็นคนแรงงานโผล่มานะสื่อตรวจดูแล้วก็โอ้ ต้องเปิดเผยให้ประชาชนได้รู้จัก ประชาชนจะได้มีตัวเลือกได้ทางเลือก แล้วก็ต้องรีบเลือกถ้าว่า10ธันวาไม่ทันไม่เป็นไร ยังมีอีก28ธันวาวันพระเจ้าตากนะฮะวันพระเจ้าตากนั้น พระเจ้าตากสร้างราชธานีใหม่คราวนี้ มาในยุค AI ก็มี ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2เกิดขึ้นเพราะมันเป็นคนละยุคกันอ่ะพระเจ้าตาก1ได้สร้าง ประเทศไทยขึ้นมาแล้วและอิสระแล้ว ทำพระเจ้าตากหนึ่งได้ทำในด้าน hard power มีแผ่นดินอยู่แล้วแต่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินคือตัวประชาชนเนี่ย นะซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเป็นทาสก็อยู่ไม่ได้เป็นไทย อย่างที่เราเป็นที่เราควรจะเป็นอ่ะ นะฮะเราเป็นคนไทยเป็นประเทศไทย แต่ว่าสภาพจริงๆเราเป็นทาสประชาชนหมดสภาพไม่ได้เป็นไทย ดังนั้นพระเจ้าตากสองต้องมากู้คนไทยนะกู้คนไทยนะฮะ กู้เพื่อให้ดูคลิปผมเนี่ยดูแล้วก็จะตื่นรู้เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเมื่อเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยท่านก็จะไปทำตาม step ขั้นตอนที่ให้ เมื่อท่านทำตาม step ขั้นตอนท่านก็จะได้ประเทศไทยใหม่ นะครับซึ่งไม่ต้องไปต่อสู้ อะไรกันทำลายทำล้างกัน จนบ้านเมืองเสียหายไม่ต้องแบบเดิมไม่มีอีกแล้ว นะ ใช้การดูคลิปผมนะแล้วก็จะเกิดปัญญาแล้วก็จะทำทางด้านซอฟต์พาวเวอร์ นะเพราะทุกคนจะได้ประโยชน์กันหมดทุกคน นะครับทหารตำรวจกองทัพ จะได้เงินมากมายมหาศาลไม่ต้องไปต่อสู้กันหรอกครับท่านดูคลิปผมอะ แล้วก็สมัครเข้ามาเลยเพราะที่นี่ประกาศรับสมัคร4ภูมิพลเพราะจะต้องมีกำลังแผ่นดินมาขับเคลื่อนสร้างประเทศไทยใหม่เรียกว่า4ภูมิพล นะครับ หรือคนที่1คือรัฐบาลเฉพาะกาลท่านที่มีรายชื่อท่านใดมีรายชื่อที่ผมประกาศเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลก็มาแสดงตัวแสดงตน เพื่อประกาศ นะฮะใช้กฎหมายความมั่นคงนะครับแล้วก็มาเข้าวอลลุ่มกันหรือวางแผน สร้างประเทศไทยใหม่กัน ซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องรีบก็ขอเชิญนะครับ ส่วนภูมิพลที่2ก็คือ หมู่บ้านตำบลนะฮะหมู่บ้านตำบลต่างๆนั้นนะครับ ก็ ขณะนี้กำลังจะมีเลือกตั้งอบตอยู่ถึงเลือกไปแล้วที่นี่ก็สั่งยุบทิ้งอยู่ดีเพราะฉะนั้นใครที่รู้ว่าไม่ติดหรอกไม่ได้เงี้ยท่านมาแสดงตัวแสดงตนที่นี่เลยนะ มาแสดงตัวแสดงตนที่นี่นะกับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง แล้วท่านจะได้ ปกครองตำบลของท่านไปเองเด้อโดยไม่ต้องไปเลือกตั้งนะ ท่านที่รู้ว่าแพ้อยู่แล้ว และสามารถรวมทีมได้ก็มาเลยนะฮะมาจดแจ้งมาประกาศ ตัวประกาศตนนะดีกว่าท่านอยู่เฉยท่านรู้อยู่แพ้แล้ว แพ้ท่านก็เสียเงินอ่ะ ท่านเสียเงินทิ้งก็เปล่า <laughs> นะไปเลือกตั้งผมเอาเฉพาะคนที่รู้ว่าแพ้นะ รู้ว่าไม่ชนะรู้ว่าแพ้นะท่านรู้อยู่แล้วแพ้เสียเงินแน่นอน เพราะฉะนั้นแทนที่เสียเงินท่านมาที่นี่เลยมาขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองมาแสดงตัวแสดงตนเลย นะฮะ เพราะเมื่อแสดงตัวแสดงตนแล้วเป็นทีมของท่านแล้ว ก็เวลาระบบที่ผมออกแบบนี้มันเกิด นะเปอร์เซ็นต์ที่เกิดมันควรจะ เกิดมากมันขึ้นอยู่กับสื่อนะสื่อไม่นำเสนอก็ไม่เกิด ท่านก็ลองดูงานผมแล้วกันผมก็ท้าทายไปแล้วว่า ให้สื่อนำ องค์ความรู้ของผมซึ่งเป็นคนแรงงานนะครับ นำองค์ความรู้ผมไปเทียบกับด็อกเตอร์ไปเทียบกับมหาวิทยาลัย ไปเทียบกับนักปฏิวัติทั้งหลายนะฮะในประเทศไทยเนี่ย นะดูซิ ว่าของใครที่ท่านต้องการปรารถนา อยากจะเปิดเผยให้ประชาชนได้รู้จักและเลือก และนำประเทศไปออกจากวงจรอุบาทและไปเกิดใหม่เป็นชาติมหาอำนาจ ซอฟด้านซอฟต์พาวเวอร์ อันไหนอ่ะ ผมจึงมาท้าทายเนี่ยเพราะฉะนั้นสื่อก็ขอให้ ความยุติธรรมด้วยนะครับหลังจากที่ท่านเสนอแต่ด้านของ ไอ้พวก โลกที่ท่านเสนออยู่นั่นแหละมันไร้สาระท่านเสนอมาจนท่านเบื่อแล้ว แล้วประเทศก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนเดิม นะ เพราะนั้น เสนอทางใหม่ได้แล้วฮะ จึง ถึงเวลาท่าน พิสูจน์นะฮะ เอาละผมก็ มาเสนอเส้นทางให้ ก็หวังว่าคงได้รับการ ตอบสนองให้ความเป็นธรรมหมายว่าเคยเสนอของ ฝ่ายนั้นมามากเยอะแยะหลายสิบปี ก็มาเสนอของคนแรงงาน บ้าง ว่าคนแรงงานเขามีความคิดอย่างไร เขามีองค์ความรู้ จริงหรือเปล่า นะครับเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ เข้าดูได้จึงมา challenge เอาละ ก็ขอเชิญรับคำท้าแล้วกันสื่อทั้งหลาย และสื่อ ผมประกาศรับ10สื่อ10สื่อสื่อใดที่ตื่นตัวเป็นโสดาบันก่อน ก็แสดงตัวแสดงตนแล้วครับเพราะ10สื่อจะเป็นสถานี10สถานีเพื่อ อธิบาย10ปฏิวัติที่ประเทศไทยจะต้อง เกิดการปฏิวัติ10เรื่อง10ปฏิวัตินี่แหละครับเพราะเราอยู่ในยุคร10ประชาชนอยากรู้ว่า10ปฏิวัติคืออะไรมากกว่าข่าวดราม่าที่ท่านนำเสนออยู่ทุกวี่ทุกวันซึ่งไร้สาระกันมานานแล้วถึงเวลา มีสาระกันได้แล้วนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ